อย่าบอกว่ารักถ้าเธอยังทักแฟนเก่า อย่าบอกว่าเหงาถ้ายังมีเขาในใจ มาคบกับฉันแม้ทำกันได้ อุตส่าห์เชื่อใจให้เดินจูงมือสนานก่อนในมือถือก็ยังกุกกิ๊กแฟนเก่า จับได้ก็เมาจะจบจะเคลียร์ตั้งนานไม่ทันเท่าไรเห็นคุยกันลั่น โปรดอย่าเอาฉันไปควงให้คนเขาบ่นนินทาลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแฟน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบาร์เกษยาแล้วก็รายการวันนี้ที่พัทยานะคะ วันนี้บาร์อยู่ที่โรงแรมมนเทียนพัทยาค่ะ แล้วก็วันนี้บาร์จะมาสัมภาษณ์ศิลปินนักร้องสองท่านนะคะ ก็คือเม่นวรัญญูแล้วก็พี่ปัดค่ะ
โอ้ยโอ้ยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
วันนี้โดนแย่งอาชีพพิธีกรเหรอเนี่ยคือวันนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ
จะมาเป็นดาราโดนสัมภาษณ์ใช่ไหมคะวันนี้อ๋อไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะน้องปัดเนี่ยเป็นเทปพิเศษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะมาสัมภาษณ์ศิลปินน้องใหม่ที่เพิ่งออกซิงเกิลมาสดๆร้อนๆเลยสำหรับคุณ
ค่ะ ค่ะ บาร์เกษยาค่ะ
และอีก สุภาพบุรุษอีกท่านหนึ่ง
เม่นวรัญญู
ใช่วันนี้นะคะ
ค่ะ
ความสนุกรับรองค่ะว่าคุณผู้ชมไม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับแหม
อ๋อ สวัสดีค่ะแหมมาเปิดตัวกันตรงนี้เลยนะทำไมกลัวกลัวสาวๆจะแบบเมาส์มอยกันนานไปใช่ไหม
ต้องรีบแบบเลยครับ ไป รีบใส่สูทแล้วครับนี่ใส่สูทมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับมาทะเลครับผม
สูตรสวยนะสูตรสวยว่าใช่ไหมเออแบบว่า
ใช่ไหมครับ ยืมไปใส่ไหมครับ
อ๋อได้นะ
น่าจะยืมชุดพี่ปัดไปใส่ใช่
<laughs> ครับผม
ใช
ไหม
ใช่ครับผม่ก็
ก็คือจะเปลี่ยนกัน
จะ ตัดให้เหลือแค่ตรงนี้
จะ
ไม่ใช่ว่าแล้ว
อ๋อ
<laughs> ครับผม
แหมความสนุกแค่นี้ยังจัดเต็มงั้นไปดูช่วงหน้ากันดีกว่าเนาะเพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
เรามีซิงเกิลใหม่แล้วเราเอาผลความสนุกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าเลยค่ะ
ไปติดตามกันเลยครับ
ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา
ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะ น้องปัดก็พาคุณผู้ชมแฟนคลับรายการวันนี้ที่พัทยานะคะ มาอยู่กับ 2 ศิลปินค่ะ ต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งั้น อยากให้
สวัสดีด้วยมือไม่ได้นะครับ พอดีมีหน้าที่ถือโปสเตอร์
อ๋อนะแบบว่าตอนนี้กำลังถือโปสเตอร์อยู่อ่ะงั้นให้แนะนำตัวเอง
ครับผมใช่ครับ ครับผม สวัสดีครับ ผมเม่นวรัญญูนักร้องน้องใหม่จากค่ายพีเอกรุ๊ปครับ
ค่ะ
ว่าน้องสาวมีแฟนหรือยัง ถ้ายัง มารักกับฉันเอาไหม
ก็สวัสดีค่ะ บาร์เกษยานักร้องน้องใหม่จากค่าย PA Group เช่นกันค่ะ
ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อ เอาฉันไปเดินสบตา
อ่ะงั้นน้องปัดขออนุญาตสัมภาษณ์ Lady First ก่อนดีกว่าว่า
ครับผมได้เลยครับ
ค่ะ
น้องบาเกษยาเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาบ้างแล้วเรามีซิงเกิลอะไรบ้างนะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนหน้าที่จะมาทำซิงเกิลล่าสุดนี้นะคะก็ว่าก็เคยออกอัลบั้มตอนเป็นเด็กๆออกมาก่อนนะคะแล้วก็มีได้ไปทำงานแบบพิธีกรทำอะไรมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราออกเพลงอะไรมาออกซิงเกิลอะไรมาเอ่ย
ค่ะ ก็ซิงเกิลมีชื่อว่าลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนค่ะเป็นเพลงจังหวะสนุกๆน่ารักๆค่ะ
ใช่แล้วเนื้อเพลงเนี่ยจะเนื้อหาประมาณไหนอะไรแบบไหนคะ
เนื้อหาเหรอเนื้อหาก็จะประมาณว่าบอกกับผู้ชายที่เข้ามาจีบว่าเนี่ยถ้าจะมาจีบนะต้องไปลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแบบเรากลายเป็นแบบมือที่สามอะไรเงี้ยเราเสียใจตายเลย <chuckles>
เออใช่ก็คือ
ค่ะ
จะ วัยรุ่นนิดนึงอ๋อวัยรุ่นนิดนึงค่ะแล้วก็ตอนนี้เนื้อเพลงนอกจากจะ
วัยรุ่นนิดนึง ค่ะ
เป็นซิงเกิลแรกแล้วแล้วมิวสิกวิดีโอมีการโปรโมทยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าวิดีโอเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยก็เพิ่งจะเริ่มแบบส่งให้ทางสถานีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วิดีโอก็ music ก็จะเป็นแนวน่ารักน่ารักเนาะเออ
ใช่น่ารักน่ารักใส
มิวสิกนี่เล่นเองด้วยหรือเปล่า
เล่นเองค่ะเล่นเอง
อุ้ยอยากจะดูแล้วนะแต่ก็คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวยังไม่ดูตอนนี้ดีกว่าเพราะว่างั้นปัดขออนุญาตสัมภาษณ์คร่าวๆกับคุณเม่น
เออ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ๆครับผม
ก่อนนะคะคุณเม่นค่ะแล้วคุณเม่นซิงเกิลแรกที่คุณเม่นออกมานี่คือซิงเกิลอะไรเอ่ย
ชื่อเพลงว่าแฟนเผลอแล้วเจอกันครับผมซิงเกิลแรก
อืมซิงเกิลแรกก็
ครับผมชื่อฟังดูแบบ
นะ
อันตรายมากเลยใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับผม
แล้วก็เนื้อเพลงจะเป็นแนวไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นแนวแบบว่าไปแอบชอบผู้หญิงที่มีแฟนแล้วอยากไปบอกรักเขาแต่ว่า
ค่ะ
ก็หลวงพ่อท่านก็บอกว่ามันไม่ดีการรักแฟนชาวบ้านมันไม่ดีเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจได้แต่คิดอยู่ในใจอย่างเดียวครับผมตอนนี้ก็กำลังจะมีภาพยนตร์หนังใหญ่ครับผมก็เป็นเรื่องขรัวโตครับผมก็กำลังจะถ่ายทำเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ อ๋อก็คือ หนังภาพยนตร์เลย
ใช่ครับ
จะไปเป็นอะไรบ้างบอกได้ไหมคะ
ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนดีกว่ารอติดตามชมกันดูนะครับผม
อ๋อ อ่ะงั้นเรามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเห็นถือนานและสงสารนะเราอยากจะพูดมั่งตรงนี้คืออะไรเอ่ย
ครับผม ตรงนี้คือแม่นตรงนี้คือบาร์ชิมพูดทำไม
เป็น ใช่ไหมตรงนี้คือ
เป็นคนตรง
ก็คือ โอเคน่ารักน่ารักโอ้น่ารักจริงๆก็คือ
เป็นโปสเตอร์ครับผม
เป็นคุณเม่นกับคุณบาสแล้ว
โปสเตอร์อ่ะ
แบบเผื่อเขาจะมองผิดว่านี่เป็นแม่นแล้วนี่เป็นบาร์
อ๋อ
ไม่ใช่
จะบ้าเหรอไม่ใช่นะผมยาวขนาดนี้
ครับผมไม่ใช่ครับ โอเคครับผม
อุ้ยจะบอกว่าถ่ายรูปขึ้นมากเลยอะแต่ละคน
คุณบอกว่าตัวจริงไม่สวย
ตัวจริง ตัวจริงเหรอ
ไม่ใช่ก็คือ ถ่ายรูปก็สวยตัวจริงก็สวยเออ
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับติดต่องานโชว์แล้วค่ายสังกัดเราเนี่ยถ้าเราจะติดต่องานโชว์สำหรับแฟนคลับรายการวันนี้ที่พัทยาเนี่ยอาจจะอยาก ชวนไป
ครับผม
ร้องเพลงให้ฟังอยากฟังซิงเกิลใหม่ทางของทั้งคู่เนี่ยเราจะติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ได้แล้วครับถ้าสนใจติดต่องานโชว์นะครับก็ติดต่อมาได้ที่หมายเลข 0897689955 ครับผมที่หมายเลขนี้เลยครับ
9955 ค่ะ
0897689955 ครับผม
7689955
ก็คือติดต่อได้แล้วก็เป็นส่วนตัวเราเลยเข้าถึงเราได้ง่ายมากๆ
ใช่ครับผมเป็นสายตรงของบริษัทเราแล้วครับ
ใช่
อ๋อค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะความสนุกยังไม่หมดแต่น้องไปขออนุญาตเป็นซิงเกิลใหม่ของคุณบาละกันนะ
ค่ะ
งั้นทิ้งท้ายเลยค่ะ บาค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยคุณบาได้บอกว่ามีซิงเกิลก็คือไปลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ ลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนค่ะ
ลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนงั้นแต่อยากฟังสักนิดนึงว่า
ค่ะ
เนื้อร้องแบบว่าจะออกแนวไหนแล้วก็ไพเราะขนาดไหน
อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวว่าลุกก่อนเพราะเราใช้พลังแต่ว่าถ้าจะให้สนุกต้องลุกขึ้นมาทั้งสามคน
ค่ะ ใช่ไหมเราต้องลุกด้วยเหรอเนี่ยเออ
อ่า นิดนึงนิดนึง
ค่ะ
ค่ะบาร้องไห้แล้วเดี๋ยวโยกกันนะ
อ่า
แล้วเป็นท่อนฮุกแล้วกัน3 4ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะฉันไปเดินสบตา ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนนะฉันไปทันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาได้กันนะมันพาด้วยฉันหวานใจ โอ้ยตบมือ
อือหือ
ค่ะ
แค่อันนี้เรียกว่าแค่ท่อน
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะ อ๋อเพราะจริงๆแล้วจังหวะน่ารักจังหวะที่แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
อาจจะเป็นเสียงเพลงรอสายอะไรอย่างนี้ระหว่างมีหนุ่มๆโทรมาอย่างนี้ก็ได้
อ่า
พอฟังแล้วอยากจะแบบฟังความสนุกที่จัดเต็มกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคงคิดเหมือนน้องปัดใช่ไหมคะว่าอยากจะฟังซิงเกิลเต็มๆของเพลงลืมแฟนเก่าให้ได้ก่อนงั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ฮะ อะไรนะ ไม่มาเหรอ
อย่าบอกว่ารักถ้าเธอยังทักแฟนเก่า อย่าบอกว่าเหงาถ้ายังมีเขาในใจ มาคบกับฉันแม้ทำกันได้ อุตส่าห์เชื่อใจให้เดินจูงมือสนานก่อนในมือถือก็ยังกุกกิ๊กแฟนเก่า จับได้ก็เมาจะจบจะเคลียร์ตั้งนานไม่ทันเท่าไรเห็นคุยกันลั่น โปรดอย่าเอาฉันไปควงให้คนเขาบ่นนินทาลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาลืมได้ก็นะค่อยมาเรียกฉันหวานใจ อย่าบอกคิดถึงเธอยังแอบซึ้งแฟนเก่า เบื่อที่ต้องเหงากับข่าวคนโสดเรื่องใจ เกิดเธอกับเขา return เมื่อไร ฉันคงต้องตายเพราะใจมันป่วยไปรักเธอ ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อน อย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาลืมได้ก็นะค่อยมาเรียกฉันหวานใจ อย่าบอกคิดถึงเธอยังแอบซึ้งแฟนเก่า เบื่อที่ต้องเหงากับข่าวคนโสดเรื่องใจ เกิดเธอกับเขา return เมื่อไร ฉันคงต้องตายเพราะใจมันป่วยไปรักเธอฉันคงต้องตายเพราะใจมันป่วยสวยไปรักเธอ ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเอาฉันไปเดินสบตา ลืมแฟนเก่าให้ได้สักก่อนอย่ามีรักซ้อนเอาฉันไปคันเวลา อยากจะได้แฟนไม่ใช่ไปยืมใครมาลืมได้ก็นะค่อยมาเรียกฉันหวานใจ